วันนี้พี่โบอยู่ที่ริมทะเลพุมเรียงนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือทะเลแท้ๆเลยล่ะ แต่ว่าเรามาช้าไปหน่อย แสงไกลๆแสงไฟที่เห็นคือแหลมโพที่ผมไปเดินเล่นมาตอนเย็นครับ แล้วก็แสงไฟที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ มีอยู่จุดเดียว ผมเห็นไหมครับสีเหลืองๆที่กำลังเลื่อนผ่านสีขาวๆอยู่ตรงกลางของรูป แล้วก็ตอนนี้ก็เลื่อนเลยสีขาวๆไปแล้ว ที่เห็นนะคือเรือประมงนะครับ ไม่ใช่กระทงแต่อย่างใด แต่ว่าภาพมันอยู่ไกล ร้านราตรีซีฟู้ดอยู่ตรงกันข้าม แต่วันนี้เราจะมารีวิวที่ร้านอะไรจ้ะแม่
อืม
พลับพลา
ร้านพลับพลาซีฟู้ดค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นเมนูแรกนะคะ คือข้าวผัดปู ปูเนื้อๆเลยค่ะ ปูจริงๆเลย
ปูจริงๆ เพราะเขาให้มาเป็น
นี่เลยค่ะปูจริงๆเลยค่ะ
ปู <laughs> เขาให้กล้ามมานะแม่
แต่ว่าเดี๋ยวขอชิม นิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างไร
ขอบอกว่า ไม่เหมือนข้าวผัดปูกรุงเทพค่ะ ไม่เหมือนเลย มันเป็นลูกครึ่ง
เป็นยังไงแม่
มันเหมือนข้าวผัดต่างจังหวัด แล้วใส่ปูค่ะ
เหมือนข้าวผัดต่างจังหวัดแล้วใส่ปูใช่ไหมสไตล์ไม่ได้เหมือนข้าวผัดปูกรุงเทพ
ไม่เหมือนค่ะ มันถ้าเป็นเทียบก็บอกว่าข้าวผัดปูภูทรกับข้าวผัดปูไฮโซ
โอเค
คนละแบบกัน
อันนี้แม่บีบมะนาวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะบีบแล้ว แต่ว่าข้อดีของเขาที่ดีกว่าของกรุงเทพก็คือดูค่ะ
อ๋อ
ดูสก่อน
ปูเป็นก้ามๆเลย
ปูเป็นก้ามๆเลยค่ะ
โอเค
นี่เห็นไหม
เห็นครับ
อันนี้เมนูแรกนะคะ
ปูเป็นก้ามๆเมนูแรก
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมขอแพนกล้องไปถ่ายนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือรอยตักไปแล้ว
เดี๋ยวจะชิมปูนิ่มของเกาหลีนะคะ
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง หน้าตาน่าทานมาก
เอาละ
ต้องมีน้ำนิดนึงไฮไลท์อยู่ที่น้ำเขา
เห็น ครับ เห็นแต่แขนภรรยาผม เดี๋ยว มาดูปูนิ่มกัน อยู่ในช้อนเป็นก้ามนะครับ
อันนี้คือ ปูนิ่ม
เป็นก้ามปู
ผัดผงกะหรี่นะคะ
โอเค
เมนูสุราษฎร์
จัดเลยแม่เป็นฉันใด รสชาติ
ผงกะหรี่จริงๆค่ะ
อ๋อ เป็นผงกะหรี่ของจริงใช่ไหมแม่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ แต่ว่ารสชาติ มันเป็นของทางภาคใต้จริงๆ มันจะไม่เหมือนปูผัดผงกะหรี่ที่เรากินที่กรุงเทพนะคะ
อ๋อ โอเค ชัดเจนเลย
อืม ลองดูเมนูเบสิกนะคะว่ามันเป็นยังไง
นะครับเมนูเบสิกที่ว่าก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยนะครับ
อันนี้คือ อันนี้คือเมนูสุดโปรดของลูกชาย
<laughs>
ซึ่งขาดไม่ได้กับอาหาร
ขาดไม่ได้มากินทีไรต้องมีข้าวผัดปูกับ
นี้ เราก็ต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
มีมะม่วงมียำมะม่วง ในเมื่อมีปลากระพงทอดน้ำปลาก็ต้องมียำมะม่วงคู่กัน
เอาเลย อ่ะ
ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้คือปลากระพงทอดน้ำปลายำมะม่วง
โอเคจัด
เมนูนี้ จะบอกว่า ทานที่ไหน ก็เหมือนกันค่ะ
อืมโอเค ก็คือผ่านด้วยเบสิกของเมนูอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อืม
น้ำส่วน น้ำมะม่วงเขาอร่อยค่ะ
อ๋อยำมะม่วงอร่อยนะเข้มข้นใช่ไหม
เข้มข้นใช้ได้สด ได้ความสด
อ๋อโอเค
ปลาก็ปลากระพงก็ สดค่ะ มันได้ความหวานได้ความสด
คือ ถ้าเรามากินกันต่างจังหวัดนี่รู้สึกว่าความสดนี่แม้แต่ของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสับปะรดหรือว่าส้มโอก็จะอร่อยกว่ากรุงเทพนะ <chuckles> อันนี้เหมือนกัน
นี้เรามาลองดูเรามาชิมเมนูของ เมนูโปรดของคุณ
สามีครับ
จตุพร
เขาเรียกว่าหมึกไข่ย่าง
ลองดูนะคะว่าเป็นยังไง
โอ้เห็นแขนแม่เต็มจออีกแล้วอ่ะ แม่เอาชิ้นที่ติดไข่สิคะไข่แบบปลิ้นๆเลยแนะนำให้กินชิ้นนี้
เขา ไม่กินไข่อ่ะ
อะไรนะไม่อยากกินไข่
เอาชิ้นนี้ได้ไหม
ชิ้นนี้ก็มีไข่อยู่นะ
จะลองดูว่าน้ำจิ้มเขาเป็นยังไงนะคะปกติปลาหมึกย่างมันก็ถ้าถามว่ารสชาติปลาหมึกย่างมันก็คือมีความ
นี่แหละ
ในเรื่องของความสด
โอเค
ที่จะต้องโฟกัสตรงนี้นะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าไฮไลท์ของมันก็คือน้ำจิ้มด้วย ว่าน้ำจิ้มเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้คือตัดไม่ออก
<chuckles> แล้วจิ้มทั้งชิ้นเลย เอาเลยแม่ ภรรยาปากเล็กครับเสียเปรียบ
สักครู่นะคะสักครู่
ถ้าเป็นผมแล้วก็ง่ำไปทั้งชิ้น
จะชิมซีฟู้ดที่ดูว่าซีฟู้ดเขาเป็นซีฟู้ดที่เป็นยังไงนะคะ
ต้องวัดกันที่น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหน้าตาน่าทานมากค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขา
ครับ
เราจะมาลองชิมว่า
อืม
เป็นยังไงบ้างนะคะตัวปลาหมึกก็
เอาเลย
อันนี้นะคะ
ตัวโต
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
ง่ำ ต้องเบิ้ลอีกสักชิ้นไหมเมีย เป็นไง
ปลาหมึก รอบนี้ปลาหมึก ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกินปลาหมึก
อ่า
อาจจะบรรยายผิดพลาดได้
อ๋อ
น้ำจิ้มโอเคค่ะแต่ปลาหมึกคิดว่ามันแห้งไป
หมายถึงว่าย่างแห้งไปใช่ไหม
มันจะแห้งไป
อืม ครบถ้วนกระบวนความใน5เมนูเดี๋ยวคราวนี้ดูพี่โบรีวิวต่อ ด้านหน้าร้านพลับพลาซีฟู้ดครับ เพื่อนคงเห็นทางเข้าร้านชัดเจนนะ เป็นรูปจั่วเลยทีเดียว แพนกล้องมาจะเป็นลานจอดรถครับ จอดได้เป็น10คันเหมือนกันนะ แล้วก็มีป้ายตรงลานจอดรถว่า พลับพลาซีฟู้ด เดี๋ยวได้เวลาพี่โบจะกลับ สู่อำเภอท่าฉางแล้วครับ
พ่อไปส่งแม่ที่ประตูแต่แม่กลัวหมาเอ้ยไม่ใช่แม่กลัวหมา
<laughs>
ตรงนี้ลูกตรงนี้
เดี๋ยวหมามันจะง่ำเมียผม ก็ไม่มีตัวไหนท่าทางดุเลยพวกนี้หมาใจดี
ไม่ต้องกลัวแค่รอแม่ก่อน
ไม่ต้องกลัว เอาขึ้นรถกัน